ไหนครับ
สวัสดีครับผมเสือเผ่นเพชรนาคาครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 เดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรนาคา
อยู่ที่จังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
มีใครเป็นคู่เบาซ้อมแล้วมั้ง
มีพี่ดากี้ทรงเดชมัดพี่มัจจุราชแล้วก็พี่เสียบขัดครับ
ก็คือเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
25ครับ
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ปล่อยๆ57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
โบครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เทียนหลวง
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเทียนหลวงยัง
ครับ ก็น้องเขาเป็นมวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเทียนหลวงเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ ต้องดูบนเวที
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปแก้ไขอาวุธคุยเดียว
ครับผม
ล่าสุดที่ต่อยไว้ กับ
อืม
จำได้ไหม
จำไม่ได้
มันนานเกิน
ไอ้ จำไม่ได้
เป็นไงแพ้หรือชนะวันนั้น
แพ้น็อกเขา
อ๋อป้าแพ้น็อกแล้วก็หยุดไปเลยหยุดไปกี่เดือนเนี่ย
3 เดือน
3 เดือนได้ไม่รายการไม่มีเลย
ครับ
นี่เพิ่งกลับมา
ครับก็ซ้อมรออย่างเดียวเลย
อ๋อพอดีนี่มาแล้วเนาะวันนี้ต่อยเวทตอนนั้นต่อยเวทร้อยเหรอวันนั้น
ครับ 120ครับ
120วันนี้ต่อย118 ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ ก็น่าจะมาพอดี
มาพอดีมาสบายเลยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะกับใครนะ
ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณ50 ครั้ง
คนจังหวัด
คนกัมพูชาครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมแจ้งเกิดเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีครับ
ครับผม ครับผม ครับ